สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ มาครับ
เจมส์ครับ
เราสองคนนะครับผมจากซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดครับ
ครับผม
เหมือนไม่ค่อยได้เจอกันเลยต้องไปถ่ายหรืออะไรยังไงบ้างอัปเดตหน่อยซิ
ซึ่ง อ่าตอนนี้นะฮะก็มีอัปเดตเนาะว่าเราถ่ายน่าจะเกินครึ่งไปแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
นะฮะเป็น อี พี น่าจะคิวที่ยี่สิบแล้วเนาะ
ใช่ครับคิวที่ยี่สิบแล้ว
ครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าสนุกดีครับผม
ครับ
แบบว่าเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย <laughs> รู้สึกยังไงครับ
ครับ โอเคไหมครับเฮ้ยครับรู้สึกว่ากองก็กองถ่ายก็สนุกดีครับผมเป็นแบบว่าไม่ไม่กดดันเลยครับ
ครับ ก็คือบรรยากาศในกองโอเคนะครับผมเป็นกันเองมากๆครับผมเวลาแบบว่าเราลืมบทอะไรยังไงก็ไม่ได้แบบเครียดเนาะบางทีบางบางทีเราอ่ะก็ไปเครียดกับกับการจำบทของเราแล้วนะครับผมแล้วก็แต่กองช่วยได้ดีมากๆนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปน้องอะไรประมาณนี้
โอเคครับผม ใช่ครับ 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 ครับ
ด้วย
อะไรค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่องอะไร
ผม
ไปไม่ถูกเลย
ก็หลายๆเรื่องครับผมใช
<laughs> หลายๆเรื่องครับดีตอ
่
ดูแลดีไหมก่อนเลยเออ
บดีครับ พี่ดูแลดีไหม
ในฐานะน้องใหม่พี่เขาดูแลดีไหม
ดีถามว่าดีไหมดีมากครับเพราะว่าเวลาแบบเราแบบทำอะไรไม่ได้หรือว่าแบบกลัวอะไรบางอย่างจริงๆแล้วเราทำได้แต่ว่าเราไม่กล้าทำอะไรเงี้ยพี่เขาก็แบบเป็นคนแบบคอยแนะนำตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับไม่ใช่หรอกบางทีอ่ะบางอันอ่ะน้องอ่ะทำได้อยู่แล้วแต่ขาดการที่แบบว่าความมั่นใจในตัวเองบางทีน้องแบบว่าอาจจะแบบอ่ะใช่ครับยังแบบว่าเฮ้ยบางเราก็แนะนำว่าน้องทำได้อย่างเนี้ยน้องทำไปเลยผิดอะไรเดี๋ยวพี่บอกเองอะไรเงี้ย
อันนี้พี่แนะนำมาให้กำลังใจอะไรหรือเปล่ายังไง
ให้กำลังใจไม่หรอกเราอยากให้น้องเรากล้าขึ้นกล้ากล้าแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้มันให้มันชัดกว่านี้นิดนึงเพราะบางทีอ่ะเข้ามาแรกๆน้องไม่แทบไม่พูดเลยนะครับ
อ๋อ ครับผม ครับไม่
พี่มาร์คเลยบอกว่าเจมส์พูดหน่อยเจมส์นิดนึงนะเจมส์นะพี่ขอละอะไรเงี้ย
อยู่ค่ายนี้ไม่พูดคือจะไม่ได้พูดเลยนะเพราะทุกคนจะพูดแยกกันพูดมาก
ใช่ ขนาดพี่ว่าพี่พูดเยอะแล้วนะพี่ยังพูดไม่ทันเลย <laughs> ไม่หรอกครับน้องปรับตัวได้ดีขึ้นมากครับเป็นคนที่แบบว่ารับคำแนะนำมาแล้วปรับใช้กับตัวเองดีมากอันนี้ต้องต้องย้ำอีกทีหนึ่งเลยว่าน้องทำได้ดีมาก
ครับ ครับผม
อันนี้คือเราแบบว่าทำงานด้วยกันมานานแค่ไหนแล้วนะคะได้เคยนับนิ้วไหม
อืม นับนิ้วไหมตั้งแต่กุมภานะครับก็กี่เดือนแล้วล่ะกุมภา
พี่มาก็จะแม่นทุกอย่างอะเออเอาสิ
โอ้ย ไม่หรอกเรา เราจะยิ้มอย่างเดียวเราไม่พูดเลย
ตั้งแต่ ไม่ใช่ครับถ้านับถ้านับก็คือถ้าเริ่มจริงๆก็
<laughs> จริงๆมีนาเนาะ
ตั้งแต่ ไม่ใช่ครับ
กุมภาเราไปเราไปญี่ปุ่นก่อน
ตั้งแต่เริ่มหลังจากวัน
อ๋อ
วันวาเลนไทน์ป่ะครับ
ครับ
ใช่ครับผม
ครับ
<laughs>
ยืดนิดนึง <laughs> ก็
ครับ
นานแล้วนานแล้วนานแล้วนะฮะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวช่วยบอกหน่อยนะว่ากี่เดือนแล้วครับ
นานครับผม
แต่ตอนนี้ตอนนี้เราสองคนแบบว่าความแบบใกล้ชิดสนิทสนมหมายความว่าแบบเหมือนกับทำงานร่วมกันมาเนอะเออเป็นยังไงบ้างจากวันแรกจนถึงวันนี้
ครับ
อืม ครับผมก็ พูดยังไงดีครับพี่
<laughs> ไม่หรอกพี่เขาถามว่าเป็นยังไงบ้างความสนิทสนมเพิ่มขึ้นไหมจากตั้งแต่วันแรก
อ๋อ
น้อยยังไงเพราะว่าแบบเราก็คือทำงานกันใกล้ชิดที่สุดเนาะ
ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย อืมใช่
ครับผมก็เพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับใช่ก็บางทีก็แบบอยู่ด้วยกันก็แบบไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช
ครับ ใช่ใช่
สอ่งคนกินข้าวกันสองคน
ครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าอยู่อยู่กับพี่พี่ๆคนอื่นก็พากันไปด้วย
ก็ไปกันแค่สองคน
ครับ ครับ
ครับ
เมื่อกี้ถามถึงเรื่องอะไรอยู่นะฮะ <laughs> ไม่หรอกน้องปรับตัวได้เก่งครับผมเราก็ไม่ต้องปรับไม่ต้องแทบจะไม่ต้องจูนอะไรกันเยอะแต่มันจะมีบางทีอ่ะเจนเราค่อนข้างแบบว่าต่างกันนิดนึงนะ พี่มาร์คก็คอยบอกว่าเออถ้าพี่แนะนำอะไรไปอ่ะถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบอะไรตรงไหนอ่ะให้บอกพี่เลยนะเพราะบางทีอ่ะเจนพี่อาจจะแบบว่าทำแบบนี้แต่เจนของน้องอ่ะ อาจจะเป็นในแบบนึงมีแนวคิดที่แบบว่าเออผมไม่ทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้นะพี่ เราจะได้รู้เราจะได้ปรับตัวใครน้อง
เราเขากล้าบอกไหม
บอกนะเขาบอกว่าพี่อย่างนี้ดีกว่านะครับอะไรเงี้ย
บอก ไม่ใช่ว่าเขาไว้ใจนะเขาวางใจอยู่
ครับ
ใช่ไหมไว้ใจพี่ป่ะครับ
ใช่ครับ บอกหมดเปลือกเลยครับ
บอลหมด
<laughs>
นี่แหละนี่แหละมันมันเข้ากันเนี้ยพี่ว่า ผมกับเจมส์เข้ากันค่อนข้างง่ายครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากใช่
ครับผม
ยิ่งมาเข้าบทกันแล้ว
เราเคยงอนพี่เขาไหม
เฮ้ยไม่มีนะ
ไม่เคยครับผม
จริงเหรอแสดงว่าเขาแบบตามใจมาก
ใช่ครับ
ใช่ครับเวลาแบบ อุ้ยเฮ้ย <laughs>
ไม่เลย นี่เขากำลังโดนไอ้นี่โดนห้ามกินของหวานอยู่ชอบกินของหวานไหมชอบกินของหวานมาก
ครับผม
เด็กเล็กไงนั่นเด็กเจนนี้นะพวกนี้เขากินของหวานกันหมด
ใช่ด้วยความที่อายุน้อยเนาะระบบเผาผลาญยังยังดีอยู่
ใครจะฟิตหุ่นเหมือนคุณล่ะคะพี่มาร์คคะ
<laughs> เราต้องนิดนึงครับเราต้องนิดนึงไม่หรอกช่วงนี้ครับมันจะมีแบบว่าเราถ่ายรักใต้บรรทัดอยู่เนาะน้องแบบว่ากินก่อนหน้านี้กินเยอะ
ใช่ครับ
ไอติมหกแท่งภายในหนึ่งชั่วโมง
มัน
หรือเปล่าไม่รู้
ก็อาจจะเยอะกว่านั้นครับ
<laughs> อาจจะเยอะกว่านั้นเนี่ยก็ต้องต้องลดนิดนึง
เรื่องโชว์ซิกแพคให้เป็นหน้าที่ของพี่มาร์คเราไม่ไม่เป็นไรเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะเราใช้โชว์ความน่ารักแทน
ให้
ใช่
ให้ ประมาณนี้ ครับ
คือมีมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากให้น้องแบบว่าปรับมากขึ้นบ้าง
มีอะไรที่อยากให้ปรับมากขึ้นการอาจจะเป็นแบบว่าการที่เข้ากับ ในกลุ่มสังคมใหม่ๆมากกว่าครับผมเพราะบางทีน้องเพิ่งมาจากจากที่บ้านเนาะแล้วก็เพิ่งมาอยู่ในกรุงเทพสังคมมันอาจจะแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็สอนตั้งแต่แบบการพูดครับการไหว้ เป็นอันดับหนึ่งที่ดูมันดีต้องต้องต้องได้โดนจากรุ่นพี่เพราะรุ่นพี่ทำมาไว้ดีแล้วอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไร
มันก็เป็นความน่ารักนะเอาจริงๆแล้ว
ใช่ครับผมมันเป็นเอาจริงเป็นความน่ารักของตัวคนที่ทำเองมากกว่า ยิ่งน้องทำ ไปไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก่อนเราจะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่อันนี้อันนี้ดีมากๆก็ค่อยตรงเนี้ยครับผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตรงไหนเยอะ
ครับผม
ครับ
ของฝั่งเจมามีอะไรอยากจะขอบคุณพี่เขาไหมเขาดูแลเราดีขนาด
โห ก็ให้ขอบคุณก็ ขอบคุณแบบหลายๆอย่างเลยที่แบบว่าคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ ครับ
ใช่ก็บางทีก็ก็แบบไม่กล้าทำก็แบบพี่เขาก็แบบมาคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ <laughs> ยังมีอีกเยอะแต่ดีดีขึ้นมากแล้วครับใช่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยแต่ตอนนี้ก็ มีอีกเยอะ
อ่ะอ่ะฝากเลยค่ะฝากผลงานของ เลยแล้วก็ฝากคู่เราด้วยแฟนๆคิดถึง
โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามคู่ของพวกเรานะครับผมนะฮะ MarkGems นะครับผมเรามีแฮชแท็กด้วยเนาะแฮชแท็กอะไรนะครับ
ครับ MarkGems ครับ
MarkGems นะครับฝากด้วยนะครับผมและก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ทำให้พวกเรา
ครับผม
มาจนถึงวันทุกวันนี้ได้ด้วยแฮชแท็กนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมแล้วก็ฝากกับซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดด้วยนะครับผมตอนนี้ก็
ครับผม
ถ่ายทำกันเต็มที่แล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะครับผมฝากติดตามด้วยฉายภายในปีนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับน่าจะปีนี้ครับผม
ครับ
ครับก็ขอฝากขอฝากติดตาม ผม MarkGems แล้วก็ขอติดตามเอ้ยขอฝากติดตามเตอร์ยิมด้วยแล้วก็แบบนักแสดงทุกๆคนในซีรีส์เรื่องเกมเอ้ยไม่ใช่เกมรักสิครับเกมเอ้ยซีรีส์รักใต้บรรทัดครับผม
อ่า <laughs> มือใหม่เอาซีรีส์เรื่องอะไรนะครับ
รักใต้บรรทัดครับผม
ครับผม
ครับผมขอฝากแบบติดตามทุกๆคนด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ